กระเป๋าใบใหม่แล้วสวยไหม เออ แค่นี้เองเหรอ เออ แม่เราซื้อมาฝากจากปารีสเลยนะ นี่แม่เราให้ค่าขนมไว้ก่อนออกจากบ้านด้วย โห ตัวเนี้ย limited เชียวนะ อืม จะกลับบ้านกลับด้วยกันก็ได้นะ วันนี้เราเอารถมาด้วยแหละ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่เราจะมารับแล้ว แล้วแต่
เบลล่า
เย้ แม่มารับแล้ว
ไงจ๊ะลูก รอนานไหม
แม่เมื่อไหร่จะมารับ แม่คนอื่นยังมารับกันเลย
กลับเองก็ได้นี่น้องเพชร รถก็ซื้อให้แล้วนี่
กลับด้วยกันไหมจ๊ะน้องเพชร
กลับด้วยกันไหม ไม่เป็นไรค่ะ เอารถมา
งั้นบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
รักลูกต้องให้จากใจ ด้วยบัญชีเงินฝากจากใจ ฝากเท่าไหร่ให้ความคุ้มครอง ยี่สิบ เท่า คุ้มครองลูกรักสูงสุด สิบ ล้านบาท เพื่อลูกที่รัก Search จากใจ